วันนี้เราพาจะพาเบคอนมา ลงเท้า ของแม่นะ นี่เบอร์ศูนย์เจ็ดห้า เบอร์ B B ศูนย์หนึ่ง S T A R
ให้แม่ลองก่อนมาแกะ
A R มัน มันก็อยากลองลองแกะได้เปล่าอ่ะ
แกะอันนั้นก่อนสิจะมาลองแกะคู่นั้นก่อนเออฉันจะลองมันนี่แกะอย่างนี้เดี๋ยวขาด เออรูดออกใช่รูดเหมือนซิปอะลูกเออเอามาให้แม่ลองเออแม่แม่ลองเหมือนมันเล็ก
โอ้ มันร้อนอ่ะ
เอา เอามาที่เอามานี่ ร้อนอะไร เอามานี่
มันร้อนจีอ่ะ
เออ จะเล็ก
อ่ะลองใส่อยู่ก็ลองใส่มาสิ
เอาไปติดไปก่อนติด
เราตัวสูง
ที่เบื่อไป
ของแม่
เก้าสี่สิบ
ของแม่สวยเปล่าอ่ะ
เบื่อปะล่ะ
แค่นี้เหรอ
เออแกะแล้วก็ติดแปะอันนี้ให้แม่หน่อย
แล้วก็อันนี้เบคอนนะ
เออสวยกัด
เบคอนในนี้จะแกะ โอ้โหข้างใน โอ้โห
แปะให้ที
แปะอะไรอ่ะ
แปะรองเท้า
<laughs> เป็นรูปหัวใจ
มา
แปะแปะเองแปะเอง
ไหนแปะแบบนี้ ถ่ายเป็นไหมสองข้างอ่ะให้เหมือนกัน
ครับ แกะขนมนะ
เอ๊ะมีไหน
แม่แล้วก็จะติดเองนะ
แปะสองข้างนะ
แปะตรงนี้
ไปอาบน้ำก่อน ยังไม่เสร็จอาบน้ำก่อน
แปะตรงไหนอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละรู้ๆว่าแหละเดี๋ยวก่อน อาบน้ำก่อนถ้ามีคนโทรมารับอีกนะ
ฮะ แกะติดไม่ได้เนี่ย ติดไม่ได้แล้วเนี่ย
เจ็ด
เฮ้ยแจมทำไม่ได้เลยเนี่ย แม่ มันทำไม่ได้แล้วว่ะ เอาตัวนี้ดีกว่า แม่ มันติดไม่ได้อ่ะ มันติดไม่ได้ แม่หน่อย ติดไม่ได้ อุ้ยติดไม่ได้ ติดไม่ได้ติดเฮ้ย ใส่ดูสิ แม่ขอลองใส่ด้วย
อะไรมังกร
ใช่วะ ติดไม่ได้
อะไร
ติดไม่ได้
ระวังหล่นนะ
ติดไม่ได้เลยเนี่ย
เดี๋ยวทำเองไม่ต้องไม่ต้องเก็บเลย เก็บให้ เดี๋ยวแม่ทำเองไม่ต้องมายุ่งแม่ละเก็บให้ดีให้หายนะ เออ เก็บให้ดี
แม่จะใส่ตอนไหนอ่ะ
เดี๋ยวแม่ใส่ไปเที่ยวทีแหละ
ไหล ถ้าแม่จะไปเที่ยว ที เอ็ม เค นะ ถ้าไป ที เอ็ม เค เสร็จอ่ะ
เก็บให้ดี
จะไปตลาด
เออเออ เก็บให้ดีลูก เก็บให้ดีเดี๋ยวแม่ไปใส่
โอเคเก็บแล้ว โอเคครับ